SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับ แอบถ่ายกุ้ง ก้ามแดงนะฮะ ผมซื้อกุ้งมาใหม่นะครับเอามาเลี้ยงสองตัวนะฮะ คู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับซื้อที่บางสะพานนะครับเขาบอกว่ามันเลี้ยงง่ายนะก็เลยลอง เอามาเลี้ยงดูนะครับให้กินอาหารเม็ดฮะ อาหารเม็ดแบบไหนเอ่ยนี่ครับอาหารเม็ดของเขานะครับ ก็ จะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะนี่ครับ เวลากุ้งนี่เวลาสองคืนตาเขาจะแดงนะนี่ครับ จะมีสีน้ำเงินนะครับโอ้ สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับเป็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ ถ้าโชคดีเขาจะ โตแล้วก็ผสมพันธุ์กันนะครับเห็นเขาว่างั้นนะ แล้วก็จะขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่ผมต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแบบว่าต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวน้ำจะเสียนะครับ วันนี้เขาอยู่ใน เอ่อ อยู่ใน ตู้ กระจกนะฮะ ราคาสองร้อยบาทนะครับ โอ้ไม่ใช่ครับห้าร้อยบาทนะฮะตู้นี้แบบนี้ครับ นี่ครับตู้ใหญ่เหมือนกันนะฮะห้าร้อยบาท สำหรับกุ้งคู่นี้ก็ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอาหารถุงยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเด็กๆหรือว่าเพื่อนๆอยากเลี้ยงนะครับก็ ลองเลี้ยงดูนะครับสำหรับกุ้งประเภทนี้นะครับเป็นกุ้งน้ำจืดนะครับ ผมดูว่ามันเลี้ยงน่าจะเลี้ยงง่ายนะฮะ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งนะ ชอบแอบชอบแอบปกติเขาจะนอนใน ในกระบอกหรือว่าในโพรงอะไรสักอย่างนึงครับ แต่เห็นที่ร้านเขาใช้ แป๊บนะฮะเป็นแป๊บน้ำนะครับให้ เจ้ากุ้งนี้ได้ไปอยู่อาศัยนะครับนี่ครับ โอ้ตัวนู้น ตัวนี้อยู่ริมนี้แล้วลองไปถ่ายมุมนี้สิ นี่ครับอยู่นี่ หลบอีกแล้ว ชอบหลบแสงนะนี่ครับ นี่ครับกุ้งก้ามแดงนะฮะ กล้ามใหญ่นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กุ้งก้ามแดงครับ กุ้ง น้ำจืดนะฮะ โดยการเอามาเลี้ยงที่ ในตู้กระจกนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ